พอใช้คำว่าดาราลูกสองเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่คนแล้วล่ะที่
ปว
ที่มีปัญหากับผัวบ่อยๆ แล้วก็จะมีเพื่อนคู่ซีต่างศาสนาคอยเสี้ยม <laughs> ขายน้ำปั่นอยู่หน้าโคลิเซียม
ก็เลย ก็เลยกลายเป็นรู้คนรู้เลย
ทั้งๆที่แบบว่าศาสนามันต่างกันไปปรึกษามันไม่ได้ มีดาราท่านหนึ่งนะคะเวลาทะเลาะกับผัวเนี่ยก็จะจ้างช่างหน้า น้องคนหนึ่ง น้องคนหนึ่งคนน้องใช้น้องนะมีคำว่านำน้องคำว่าน้องนำหน้าเนี่ยนะคะมีคนเดียวที่มีคำว่าน้องนำหน้าแล้วก็น้องก็จะมีทีมทั้งผมแล้วก็จะไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปแต่งหน้าเฮ้ยมันเรานึกว่าเขามาขึ้นปกทีวีพูลแล้วพอเสร็จเขาก็จะนอนบนเตียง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 พยาบาลแล้วก็ ถ่าย <laughs> แล้วก็เอ๊ะถูกลงเนี่ยทะเลาะกับผัวหรือว่ามาถ่ายแบบที่โรงพยาบาล <laughs> ป่วยแต่ว่าหน้าฟาดมากอีกนิดนึงจะขึ้นปกนิตยสารทีวีพูลแล้ว
ฉันป่วยฉันป่วย
<laughs> ก็เลยงงว่าป่วยจริงหรือป่วยการเมือง
เป็นไงบ้างคะกับเป้ยปานวาดแม่เห็นบอกว่าสนั่นเลยมีเรื่องราวแบบว่า เมียน้อยเมียหลวงฟัดฟัน
ก็มันออกมาเป็นอักษรย่อก่อนนะนะแต่มันก็เดาไม่ยากอยู่แล้วว่ามันจะต้องไปตกที่เป้ยกับป๊อปนะฮะแต่จริงๆแล้วชีวิตครอบครัวมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะมันก็จะเครียดนิดนึง มันเป็นชีวิตครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะต้องมีปัญหากันไปตลอดนะฮะเพราะว่าป๊อปเนี่ยเขาเป็นมหาเศรษฐีเป็นคนรวยนะฮะเป็นเป็นเป็นคนที่มีเงินก็เห็นใจเขาแล้วก็เห็นใจเป้ยค่ะเขาน่าเห็นใจเพราะว่าเขาก็มีลูกด้วยกันนะฮะแล้วก็ปัญหาครอบครัวมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอด
คือเอาจากใจจริงๆมันก็ไม่โอเคหรอก แต่ว่าคือแม้แต่เราบางทีผู้หญิงสวยๆเดินผ่านเราก็ยังมองเลย ผู้ชายก็คงมองบ้างอะเนาะเอออะไรอย่างเงี้ยแต่อย่ามองนานนะไม่โอเค ถ้ามองนานก็ไม่โอเค
ใหม่ใหม่ๆไม่ได้เลย
ไม่ไม่จะไม่ได้เลยทำไมตัวเองต้องมองด้วยเอออะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่างี่เง่าแต่พอนานๆไปก็คือเริ่มเริ่มเข้าใจเอออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรายังมองเลยอะเออเอ้ยคนนี้สวยจัง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยพูดยากเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องศาสนาด้วยแล้วก็มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ไข่เขาบอกว่าแล้วเรื่องนี้เขาบอกว่าไม่ได้เกิดเป็นเป็นครั้งแรกก็ด้วยเกิดหลายครั้ง
เราต้องทำใจค่ะเราทำใจเราแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขารวยและเขาเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์แล้วหน้าตาดีหน้าที่การงานดีทุกคนก็อยากได้เป็นผัวหมด
แต่ดูแม่หิวเหมือนกันนะ
ไม่ทุกคนอยากได้เป็นผัวหมดอ่ะมันไม่ต้องอะไรอ่ะเราเจอผัวเพื่อนเรา รวยด้วยหล่อด้วย เราก็อยากจะแบบคนเรามันก็เกิดกิเลสอยากจะปาดหน้าเค้กอ่ะ
เอาปะ
มันถือว่ากูเนี่ยเก่งเห็นไหมล่ะ
ก็หิวก็คือหิวแหละ
เนี่ยเนี่ยนางเอกคนนี้ดังขนาดเนี้ยกูยังปาดมาแล้วเลย
เออ เออ
นางร้ายคนนี้ที่เขาบอกว่าเจ้าเสน่ห์สวยนักสวยหนาคนจีบทั้งเมืองกูยังปาดมาแล้วเลยยุ่งมากไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของศาสนาและก็ความละเอียดอ่อนพูดเยอะก็ไม่ได้พูดน้อยก็พอแล้วแค่นั้นพอเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วจ้องมองดีกว่า
ก็กิน เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหตีกันตายยิ่งกว่ายังไงคะ คุณหนิงกับคุณเป้ยแม่
ไม่ใช่ขาดไปคนหนึ่งนะคะ กระแตไงกระแต
กระแตด้วยยังไงครับเขามีรายการร่วมกันเขาลงหุ้นร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันจะตีกันได้ยังไงหัวเราะอีกแล้ว
ดีกันแล้ว
จริงเหรอเรื่องอะไรคะแม่รู้ไหม
เรื่องธุรกิจ
เรื่องธุรกิจด้วย
ไม่ใช่ธุรกิจแค่เป็นเรื่องเริ่มต้นธุรกิจแค่เป็นเรื่องเริ่มต้นจริงๆยังไม่อยากพูดเรื่องนี้
พูดเถอะแม่มาขนาดนี้แล้ว
เพราะว่ามี มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งขอเอาไว้บอกว่าเออสงสารน้องมันอย่าไปพูดเลย
ผู้ใหญ่ใคร
บอกไม่ได
บ้อกเลยอักษรย่อก็ได้ผู้ใหญ่อ่ะ
บอกไม่ได้
ผู้ใหญ่คือใครก่อน
บอกไม่ได้จริงๆท่านโทรมาขอไว้บอกว่าเออเต๋า
ออกคือโทรหาพี่เต๋าเลย
โทรมาเลย
ขอว่าไม่ให้พูด
เออสงสารเด็กมันนู่นนี่นั่นแล้วแล้วเขาก็ คือเรารู้เรื่องจริงหมดเลยว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรบ้างแล้วก็สาเหตุเกิดจากอะไรแต่ว่าสิ่งเดียวที่พี่เต๋าอยากจะพูดให้คุณผู้ชมฟังก็คือพี่เต๋าพูดไม่ได้จริงๆเพราะผู้ใหญ่ขอไว้
ใครใครเป็นตัวแรงสามคนใครวินแบบใครวินก่อน
สองต่อหนึ่ง
เอาสองต้นหนึ่งอี
สองสองลุมตีหนึ่ง
เอาตีหนึ่งนี่คือปอหรือเปล่า
นั่นแหละ
ไอ้
ติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ